ฉันไม่ได้รักพี่
เอาไม่คิดจะหาประสบการณ์อย่างฉันเลยเลยจ้า
ไม่เอาหรอกจ้ะ
มั่นใจว่าไม่รักฉัน
ไม่รัก
โอ้
ถ้าได้พี่เป็นผัวฉันคงขำหัวพี่
รักนีไหมล่ะไหน
หา
รักกันนีไหมล่ะ
อย่ามาหลอกลวงวัตถุโบราณให้ว้าเหวเลย
ทำไมล่ะ
รักไม่นานแล้วพวกมึงนะกูรู้
ใครบอกฉันน่ะรักจริงนะ
มั่นใจ
มั่นใจ
วาสนาไม่รักไอ้ไหนแน่นะ
ถ้าดวงวาสนาเขาไม่รักมึงแต่กูเนี่ยเอามึงเอาไหม
ไป เปลี่ยนชุดทำไมไม่รู้ใครหนาใครบางเลยวะงงมันบอกไม่รักแน่นะ
ไม่รัก
ไม่รักแล้วจะปล้ำ แล้วจะปล้ำให้หนำใจ รักวาสนา เอ็งเป็นเหี้ยอะไร พลาด โอ้โหดิ้นแม่งให้พลาด
เอาไม้ขว้างใส่เหรอ
ระวังระวังเล่นระวัง ตีนหน้าจะมาโดนตีนกูเข้า
เดี๋ยว อันไหนหน้าอันไหนตีน
มึงดิ้นขนาดนั้นหน้ามึงจะมาโดนตีนกู
นี่ไอ้ไหนมึงนะพูดผิดแล้วอันนี้หน้าอันนี้นี่ตีน
นี่ตีนนั่นหน้ามึงอย่ามาลัดกูเลยแม่กูเคยสอน
ทำไมเขาสอนว่ายังไง
นี่แหละไอ้หน้าส้นตีนนะ
เขาไม่ได้สอนมึงนะเขาด่ามึงไอ้หน้าส้นตีน
รักวาสนาต้องไม่ได้รักมึงดิ้นในพลานหมด
ก็คิดว่ามึงจะป้ามกูอ่ะ
ไม่รักแน่นะ
ไม่รัก
แล้วจะปลำ
ช่วยด้วย
แล้วจะปล้ำ
พี่มานะ
ให้หนำใจ รักวาสนามากมาย จะหนีไปไหนรอดยากเร็วช่วยด้วยฉันปล้ำเขาเร็ว
ตัวโจ๊กเด็กก็ตอนนี้เรา
เฮ้ย พาท่านผู้ชมมาพบกับ พรศักดิ์พรไพศาล ปล่อยตลกตัวที่สองเลยครับ
เขาสามารถให้เงินได้ปะ
เดือนเก้ายอ ค่อยๆดูกันไปครับไวบ้างช้าบ้าง กับการแสดงหน้าเวที ดูจนกว่าจะจบนะครับเผื่อพอดูกันได้